หน้าตาเจ้าออกจะบ้องแบ๊วแต่กลับทำเป็นว่าแข็งแกร่ง
อืม นี่ ฉันแข็งแกร่งนะเว้ย อย่ามาดูถูกกัน
ตัวแค่เนี้ย เมื่อก่อนนายออกจะสุขุมไม่ใช่เหรอฮะ ไหนดูสิ
ต่อหน้าเจ้านายก็ต้องเป็นตัวตนที่แท้จริงสิ
อ่ะ
ระฆังม่วงนี่เหมาะกับนักสู้ที่เชี่ยวชาญไฟและกฎเกณฑ์มิติ ทำให้มันยอมรับนายสิ โอ้โหเฮ้ยนี่
เจ้านายคุณดีกับผมจริงๆเลย
เฮ้ย
ว้าว
อืม
อย่างเท่ นอนก่อนละ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
อืม
อ่ะ
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อย
นายจะไปหอคอยดวงดาว
ใช่ ผลงานของฉันถึงเกณฑ์นานแล้วก่อนจะไปจากที่นี่อยากไปตะลุยเขตอันตรายที่สนามรบนอกเขตหน่อย
หอคอยดวงดาวน่าไปจริงๆ ดวงดาวผนึกที่ก่อเกิดที่นั่นหลอมรวมแล้วผนึกนักสู้ไว้ถาวรได้ตอนนั้นสี่ชนเผ่าสุดปลายยอดก็เปิดศึกใหญ่กันเพื่อมัน แต่ดวงดาวผนึกหลายพันปีถึงจะกำเนิดสักครั้งและไม่มีกฎเกณฑ์ ระดับอมตะราชาหลายแสนของสี่ฝ่ายใหญ่ ก็รวมตัวกันอยู่ที่นั่นเพื่อมัน
ไปเสี่ยงดวงดูหน่อย
<laughs>
ว้าวใหญ่มาก ใหญ่กว่าดินแดนเยี่ยนจี้ซะอีก เนบิวล่าก็สวยมาก
หอคอยดวงนี้สูง9 ปีแสงเพราะพลังงานจักรวาลที่กินเข้าไปมันพลุ่งพล่านจึงก่อรูปเป็นเนบิวลา9 เกลียว <gasps> มันดูสวยจริงๆเลย
อ้าวนี่ โหอีกแล้ว ตื่น
ที่จริงมันเป็นฝันร้ายของนักสู้ ถึงผู้อาวุโสจักรวาลเข้าไป ก็จะถูกฉีกกระชากดับสูญ
น่ากลัวมากเลยอะ หลัวฟัง
อ๋อ
หลัวฟัง นายเป็นอะไรอะ
ที่มาถึง จะรู้สึกถึงเสียงเรียกที่ทำให้จิตวิญญาณสั่นสะท้าน เหนือกว่าแผ่นโลหะของเผ่าเทพเยี่ยนอีก
เอ้ย